ฉีดปุ๋ยมันครับ มื้อนี้ ฉีดจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง มันแต่ฤดู แต่กะบ่ใส่ปุ๋ยเคมีครับ ใส่แต่อินทรีย์ นำมันเข้าไป โอ้ คราวหนึ่ง ค่อยโพด เครื่องค่อยโพด ฉีดไปเรื่อยๆ ฉีดไป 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 มาเบิ่งครับ ว่ามันสิใหญ่ปานใด ถ้าใส่แต่จุลินทรีย์ บ่ได้พึ่งสารเคมี คือจั่งไฮ่อื่น เดี๋ยวเสมอกัน หมู่มันแบบเขียว แล้งมาได้หลายมื้อละ แล้งแฮง แล้งจนดินไงกุบถีบ ใส่ปุ๋ยเคมีเข้าไป ก็บ่ได้กินง่ายดอก เพราะฝนบ่ตก เลยต้องให้อาหารทางใบ เอ้า อาหารทางใบครับ มัน เฮ็ดระหว่างร่องหมากม่วง โอ้ ล้ม ล้ม ประมาณไร่หนึ่งนะครับ กะเอา ประมาณ 1 ไร่ ให้ม่วงพร้อม ฉีดเริ่มใหม่ มันจั่งบ่หลง เป็นแถวเป็นแนว เป็นระเบียบ <laughs> โอ้ย คือหน่อยแท้ สิตายแล้วต้นนี้ เหลืองนะ หญ้าบ่ทันได้เอาอยู่ ฉีดต่อไปฉีดต่อไป ฉีดบ่ได้ฉีดหลายครับฉีดประมาณส่ำนี้ จีดจีดจีด จั่งซี้ ส่วนหลายพุ่มใหญ่ๆจั่งฉีดโดนแหน่ แบบนี้ นี่ ฉีดไปฉีดไป นี่ต้นน้อยๆ ตัวนี้3ครับพวกนี้63เพราะว่ามันบ่เกิด ปลูกใส่แล้วก็แล้งเนาะ มันเลยเกิดบ่ดี อาหารทางใบ ต้องให้มันหลายครับแต่ให้มันดูๆเอา ประมาณเดือนละเทื่อจั่งซี้ ไปแหน่ก็2 อาทิตย์ต่อเทื่อหรือว่าก็อาทิตย์ละเทื่อ ฉีดไปเลย5 ขวดครับ ต่อถัง20 ลิตร5 ขวดน้ำอัดลมนะ ล่ะจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง อู้แดด แดดเวอร์วังอลังการ ปลูกห่างหลายหม่อง ต้นน้อย บ่งามครับแถวนี้บ่งามทุกปี ฉีดเข้าไปฉีดเข้าไปโอ้ย แดดหลายครับ เดี๋ยวมื้อนี้ซ้ำนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวฉีดรอบหน้าเดี๋ยวพามาเบิ่งอีกว่ามันงามปานใดล่ะ